กาดในเจ้า เมื่อในวันที่แปดเป็นนังใน อายหมอกได้หางลีโทนเสีย แต่ติไม่เฮียงนะ เจ็ดโมงครึ่งว่าบันในไทยลุงปีก็เลยมาไปแทงเสีย อ่าไก่อ่อนก็มาไทยกันนะขึ้นเฮือเจ็ดโมงครึ่ง ไปกันในไทยก็ว่าทางเดะ ในในได้มันเด็กใครกัดไว้อ่า สิบสามองศาในในนี้ โทนเฮียงกับว่ากัดนั่นแหละ ปีก็ได้ก็ไปไกตาฮือแทงเยาเอาหนาพวกคมเองเขาเนี่ยว่าว่ากัดกัดวันนั่นแหละ อย่างตู้ก็จึงในนั้น จางให้ถึงนั้นเนาะ ก็กว่ามามาขยโยตาหมดยาวลุงปีแต่ เจือนเป็นมาใหม่ๆได้ตึกหางดีหางเล่านั่นนะ แขกก็น้ำอยู่กูวันหนังเก่าลุงปีก็วันสองคิวสามคิวมันได้ก็สามคิวแทงก็ วายวันแทงสองคิวกลางในคิว มือตันตันก็ไม่ห่างส่งปันเปิ้นก็เลยเฮ็ดจังไหนนั่นน่ะเนาะ เขาก็ด้วยจำกันดังไรติดตาเฮ้อ ก็ด้วยสภาวะอายน้ำขึ้น จังไหนก็มี ร้อยแปดสิบวันนะว่าขี่หนึ่งกำ สี่สิบนาทีใน หนาว <laughs> นั่งด้วยชุกคินมันด้วยแลดขึ้นเป็นจังไหน ลุงปีก็เดินลงก็ไปดีนายาว กันมาไถ่ห้องกันจังไหนคือก็ได้เข้าขึ้นคือเขาในเจ็ดโมง อายน้ำได้ขึ้นทอนออกมานั่นแหละ ทางแสงแหละได้ห้างนี้ทอน กำพองก็เป็นมาไปแต่ได้ขึ้นเฮือแทง หลับเจ็ดโมงครึ่ง